มันบ่แม่นหน้าที่ของเจ้าเด้ค่ะ
สูจะเรียนสวนกูได้ดอสู เอ้ย
เจ้าเดี๋ยวนี้ เจ้าแม่
แรกๆกูตั้งสติเรียนให้มันสอดแจ้งกับพ่อแห้งแล้ว สวนกว่าที่แตกแข็งสูบก่อน ไม่สี
แม่หยัง ลอง เอา
ไม่สี
ค่ะ
โอ้ยเนาะ
นั่นเด็กมันก็เป็นจังซี่แหละหลวงพ่อ
แต่ละมือแต่ละเวนมันสิมิแต่ข่อยกับเจ้านี่ที่อยู่น้ำกัน
ก็มีแต่เฮาสองคนนี่ล่ะหลวงพ่อ
ขอโทษเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ มือนี้มือแรกเด้อมันสลวนใส่กัน สี
ว่าไงหลวงพ่อ
มันสีบ่มันสีบ่มีผู้มาบอดกับเฮาในติดแต่ละมือแต่ละเวนมันสีมิแต่ข่อยกับเจ้านี่ที่อยู่น้ำกันนะ
กะจังวาเนี่ยล่ะก็มีแต่เฮาสองคนสององค์นี่ล่ะหลวงพ่อ อยู่น้ำกันเฮี้ยงกันอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่ามันกับเบิ่งยากเบิ่ง โอ้
ไม่นางเอกปะเนี่ย
เจ้าเป็นสี ข่อยเป็นพระ
พี่ให้แน่บ่ได้พี่ อ้าว
เดี๋ยวว่ายังกับเมื่อกี้เลย
พี่ให้แน่บ่ได้พี่
อามาเป็นตัวเจ้าเจ้าเป็นสีข่อยเป็นพระ
อ้าว ก็เป็นผู้พี่บ่
ข่อยถือศีลสองร้อยเจ้าถือศีลสิบกว่า
แม่นางเอก
เจ้าสินั่งแค่ข่อยมันไม่ได้ดีสี
นั่งนี่บ่
นั่ง
อ้างแต่ว่าถือศีลสองร้อยสามร้อยเด้อมือดีเด้อ มาสวนแถวบัดนี้ นั่งมองได้กันยังมึง อยู่แถวนี้นะ ย่า เป็นเด็กค่ะ อย่ามาดูลาฟ้าเปียกข่อยเด้อมือนี้เด้อ
เออ เออเรียนได้มาเนาะหมูวิจักนี่
จ้าเออค่ะ ว่าไป
ไม่สี
แม่หยังค่ะ
ว่าไปว่าไม้เจ้าก็เป็นคนหูจักความหูจักผู้ดีอยู่หรอก
บอกกูหูแล้วเนาะขอยก็เรียนหนังสือขอไก่หอนนกหูอยู่เนาะ
แต่ว่าดิ
แม่หยัง
เอาโทษศัพท์ไปนี่สูงมาไว้เนี่ย ไม่สิ
จ้า
มันเดียวว่าอันเมื่อคืน
อันใด
ข่อยสั่นไปสิ
ก็แน่นอนแหละเนาะ ว่ากระเถียงไปเดี๋ยวดีๆขวดเสียน้ำตาลนี่เจ้าจำว่าได้เตียง
ว้า ขวดนี่ละข่อยไงหลังเมื่อคืนนี่สิ
จับไปเลยเลือดเลือดเด็ดเด็ด
ลองเบิ่งนะ
เอา อืมขันไปเฝ้า ของดีเมืองอุดรเมืองอุดร ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะคะจะบอกให้ หยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
อะไร
มันคือส่งไข่กว่านี้
ฮะ ไอ้บอ
ไอ้อยู่ในเจ้าสันเนี่ย มันเหลือขังมึงอยู่เด้อมึงจะสวนกูเด้อ
หลวงพ่อ ลืมแล้วเป็นจังไหนบอกหนูบ้าง
ส่งเศร้าสันอยู่ดิสิ
อะไรนะ เศร้าสั่นเหรอ
เอาไม้จะโบกกันนะสิ
ก็ได้สิ
วางไว้
ว่าแมนขวดนี่ หอยดองได้เสืออีกสองตัว
เจ็บสักโอ้
แน่นอนค่ะ
โอ้ย
เสือยี่สิบเอ็ดตัวสองซองค่ะ
ถูกต้องวางไว้มันถือ
เอาไปเต็ม
เรียนแล้วแล้วเก็บเกือบให้กูด้วย
เออ เออ ขวดนี่แดกผู้เดียวละละ
แต่มาจี
เป็นอย่าง
คอยกินเข้าไปบกนี่คอยคือเป็นยังซี่ละ
เป็นจังไหนคะ
เป็นช่วงคิดหอดผัวเก่า
อ้าว จะมากินหัวผัวเขาจังไหนอ่ะพี่ อยากคิดถึงขวา โอ้ยเสียเก่า
เอาไม่งั้นหรอ
หลวงพี่
นั่นนั่น
นั่นเองแบบนี้
นั่น กูว่าแล้วก็ ไปพระ
นี่หมาเนี่ย
เอา
หมา หมาใคร ปากมาปาก อ้าว มันบ่แม่นปากหมาได้น่ะ
ปากมาได้ได้ได้
หมามันแดงแต่สมันตกผาเลี้ยงเห็นมึงไหวอยู่หัน บักห้างให้บ้านข้อหลังแก้วเจ้าซาหรือเบิดบ้านยาไป จักเหม็นบักจักกุยบักมันลบให้บ้านให้เมืองผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าก็บอกคุณผู้เขาก็บอกอบตเขาก็บอกมึงหนีไปไกลๆกูเริ่มเหม็นคือแห้งนี่เนี่ย
ลูกลาลูกลา
นี่แม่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 
ไปนั่งไปนั่งเร็วๆไปนั่ง
เบิกเบิก เบิกเบิกเบิก
ไปนั่งพูนพูนไปนั่งอยู่พวน
นี่แม่
ไปนั่งไปนั่งลูกไปนั่งเออ
นั่งอยู่ซื่อๆ
มันลามันลา นั่งเลยลูกนั่งเลย
เบิก ห้วยสี
ไม่หนังหลวงพ่อ
จะถือสมถือสามันเด้อ
จ้าเออ
ถ้าออกแต่เขานี่เปียง
เออว่า
เจ้า เจ้าคิดพ่อว่าไหมเกียน
แม่หนัง
คอยกับเจ้าแม่
ว่า
ไปเปลี่ยนนางโสอยู่พัทยาแหม่ นี่หยุดหยุดหยุด
ไม่หนังอีก
อย่ามาบ่ายข่อยมันสิพิษเสีย
โอ๊ย จังหวะล่ะ
เจ้าจื้อได้ว่าสมัยตะกี้ข่อยกับเจ้าไปเป็นนางโสอยู่พัทยา
พอจำได้อยู่
เขามาลือปืนความหลังต่อไป
จะดีเหรอ
เดี๋ยวเบิ่งดูญาติโยมมาไป
บ่มีเลยหลวงพ่อเมื่อนี่วัดเฮาปลอดคน
ที่
แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งดูทางคนนี้
บ่มีบ่มีผู้ใดคอยสังเกตดีแล้ว เจ้าก็เบิ่งที่หลัง เด็ดเลยเด่นเด่น
เด็ดเด็ด
แน่นอน
คืออีบอมว่า สวยกว่านี้ต้องมีอีกไหม เออว้าว นะโมตัสสะภะคะวะโต
อิมินาสกาเลนา
หน้าตายอยู่หันที เวลาเขาไปหาหลวงพ่อรับนี่
โอ้
สิพามาอยู่นี่สบอยอ้วน
กำลังสวดมนต์จังไหนจังมากตอนนี้
มาดอกได้หลับลา มีคนอยู่บ่เนาะคือผมปิว
โอ้
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
ไม่สิ
มามัม มามัมได้ปะ
มามัมพุดบอย
อายแก่กายโยมเลยเด้อ
ไม่สิ
ไม่หยัง
แม่นบ่ได้ห้องโบกเวกโวยวายอยู่หน้าศาลาเฮา
โอ้ยแต่ผู้ใดสิมากกับสร้างเด้อมื้อนี้เด้อ
เจ้าลงไปเบิ่งเปียงเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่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 
เอา
เจ้าเป็นเจ้าของวัดเจ้าไปเบิ่งเอาเองรวด
เนี่ย
เอาตัวอังสัตว์
พูดว่าข่อยไหนเด้อมื้อนี้เด้อกันเว่าว่าถือหูหรอกเตะไปที่โรเด็ก
เบ้าอยู่นี่เจ้ามาบวชอุปถากข่อยเจ้าสิบ่ฟังความข่อยได้ติสี
โอ้ถากบ่ถากกะยาเด้อมื้อนี้ก็ได้เมาแล้วบอกว่าถือหูเตะอย่างเดียวเด้อค่ะ
เบ้าอยู่นี่เอาความจริงให้เบ้าเรียน
จริงๆด้วย ไปเบิ่งเอาเอง
เบ้า เบ้าอยู่นี่เสียข่อยไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเอาโลดวัดเจ้าเจ้าไปเบิ่งเอาเองโลด
มาเบิ่งยากเนาะ
คือคนไอ้อ้วนหลามาแล้ว
อารมณ์เสีย
หลวงพ่อมาแล้วล่ะเอามาแล้วล่ะเด้อ
อันเวทีเสียงหกเฮ็ดหลายพักนกอยู่กันย่างยาก
โอ้ เป็นตะลงใดบ่เนาะกุฏิตายข้าหันเลยนะ
ถวายบังคมครับหลวงพ่อ
อ้าว บอกไปทัวร์ได้ถั่วบอกก็พระกับเจ้ากนมัสการกับตัวโยม
เจริญพรโยม
เจริญพร
เอานิมนต์ เอานิมนต์ขึ้นกุฏ
มาหลังนะ โอ้ยเมซี่ผู้สิลงแดงตายแล้วเอาขักปันนี้ เราจะกินคักกินดีเถอะดอกเว้ย โอ้ย
ที่บ่ได้ตายอยู่นี่บ่น้อง
ครับ ปากกระโดดดาดาดไปจะไหนบุ ไม่ต้องเข้าวัดถือบ่ละละ
เอาแม่ไปจะได้ไม้จังใดจังหอบกระดอนค้อนกระเจียว
คือจังสี่ดอกครับหลวงพ่อ
แม่นบ่มีอหย่างม้ากักแน่จัง
คือจังสี่ดอกครับหลวงพ่อ
ใด
ผมไปเห็นงานอยู่เกาหลีถือจับคดีผีน้อย
แมน
กลับมาบ้านพ่อแม่กับติดการพนันจนเสียบ้านเสียซอง ลูกกับเมียเขาก็ทิ้งป่า ในชีวิตนี้ก็เลยจะพาเขามาเพื่อนเดียวนี่แหละครับ ก็เลยสิมาขออาศัยไปพึ่งหลวงพ่อสะดอกครับ
แมนครับ
เว้าอยู่นี่ไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลี
แมนครับ
เงินสารบาทซองถึกยึดถึกเบิดทุกอย่างทุกอย่าง
แมนครับ
ก็เลยสิมาอาศัยหลวงพ่อ
แมนครับ
เศร้าเลย
วางซะ
แต่ลำพังตอนนี้กูก็เอาเมียนไปเข้าไปนั่นไปอยู่
มันเหลือแต่ถาดห่างก็หนึ่งตัว
เหลือแต่ทากตอนนี้เขาจะเอาก็ไปเอาโลด
บ่แม่นจังซั่นดอกครับ สิมาขออาศัยกินของคนบาทครับหลวงพ่อสะดอกครับ
กินในบาทบริติโยม
โอ้ย บาทพระกสันแล้วเนาะ
ไปกินก้นบาทที่ขังให้เดียวมันเปลี่ยนที่ดินดี
หลวงพ่อ
หลวงพ่อครับ เด็กหน่อยคนนั้นเป็นผู้ใดกันครับหลวงพ่อ
นั่น บักอันนั้นอย่าไปหัวซ้ามันนี่น่ะนะ
อืม
มันเป็นบ้า
เป็นบ้าสิครับ
ติดยาตัว
ติดยาพ่อ
เสพยามาหลาย
นั่นบอกครับ
อืม ตำรวจจับไว้ดอกเพราะว่ามันเป็นบ้าเขาก็เลยบอกไปในคุก มันเสียว่ามันรวม
หรือ คือวางไหนก็ครับ
มันลบ
วันลบ แต่น้อยกูกะสะล้วนตอนนี้ซื้อคนกูเริ่มบอกว่าผือแล้ว
ไอ้อ้วน มันลบน้องผมไอ้อ้วน
ไอ้มันเป็นแท็กก็เรามึงข้างหลังไอ้ก็จำได้ว่ามันหลบได้ละ เดี๋ยวไปพึ่งน้องครับเนี่ย
มันลบ
เดินลองกันนะ
มันลบ
มันลบนะอันนี้มันลบ อันนี้มันบวกอันนี้มันพระ
มันลบไปลีไอ้อ้วน
มันพูนจ้า
น้องผมอีหลี
เขาไปหาน้องละเขาไปหาน้องไก่ด้วย
จำไอ้ได้บ่
แม่แม่
จำไอ้ตะวันได้บ่ ไอ้ตะวัน จำไอ้ได้บ่ ไอ้ แม่
ไอ้ยา
ไอ้ ไอ้ตะวัน ไอ้ตะวัน จำไอ้ได้บ่ไอ้ตะวัน วันลบไอ้วันลบ
อ้าว
ไอ้
ไปผัว
ลุก
ดีที่มาจะในตัว
ครับ
ไงว่าบัด
น้องจำผมได้อยู่อ้วน
เจ้าหูจักกับว่ามันดีแล้ว
จำได้แล้วเพราะได้เป็นพี่บ้านแล้วหลวงพ่อ
คอยบอกว่าจะไปอยู่ใกล้มันมันสิกัดเจ้ามันสิกัด
ไอ้กลับมาแล้วบ่ ไอ้กลับมาแล้วบ่ไอ้ ไอ้กลับมา
จำได้แล้ว
แต่บอกว่าลุกคือเป็นแนวนี้
จำได้
สี โอ้ดูดิก็เป็นไอ้กับน้อง
สงสัยจะใช่
มันลุกคือไหนมาอยู่ หรือเป็นยอดพิษยาเสพติด จะเงี้ยถึงน้องไอ้เป็นแนวนี้
ไข่ใจกับเราห้องเราหลวงพ่อมันเนี่ย
แล้วไอ้สิพาไปบำบัดเด้อบังลง
มันเป็นความจำมันสิกลับมาหัวเจีย
มันสวงมันเศร้าเด้อ มันลบขอโท
โอ้ยตายบ่บัดบอกมันปีมันสั่นคือมันอะไร
ษ
ให้ที่ทำได้บ้าง
ตั้งว่านั่นแล้วนายก็ตั้งใจกูเนาะจะมาเนาะ
หาย ในใจ อยากให้แจ้ง
หลวงพ่อไอ้กับน้องเขากอดกันมึงเลยเป็นหลวงพ่อ
เอาสีผีบากระล้ำเป็น
เอาก็เป็นคนน้อง
ไอ้ตะวันคงคำแพงวันลบผิดน้อไปแล้ว บ่เขียนว่าคนแม่น้องหรอก อยากขอโทษพี่สายเจ้า ผมนี่มันโง่เขา ล่างผ่านเจ้าจนเสีย ท่า มันบ่เป็นหยังดอกมันลง
กันได้ละ
ไอ้ตะวัน
เป็นอย่างหนอ โอ้ปาก
ผมนี่มันสัวสา มาขอโทษเจ้าของบักลา เลยเป็นบ้า สิเป็นบ้าจังไหนวันลง อย่าเสียบอกไป มันบ่ได้บ้า
คือสีเสาอยู่ดอกสีหูจักเบิดอยู่ว่าจะของเป็นบ้ามิ
จะจริงจ้าจะจริงจ้าจะจริง
เอาหลวงพ่อมา
จ้าจ้า
เป็นหลวงพ่อ
จ้า
หลวงพ่อ
จ้า จ้าจริงจ้าจะจริงจ้า มันลงจริงจ้า
เอา
จ้าจะ
พวกนั้นเศร้าแล้วหลวงพ่อ
จะจริงจ้าเป็นแนวนี้แหละไอ้อ้วน
โอ้ย
จะได้จะลุกขึ้นเต้นแบบนั้นหลวงพ่อ พวกมึงอย่างมันบวชมึงจริง ไอ้ยา
เอา
ไม่
หมา
หวาน
อ้าว
หมาเหลียง
ว้าว
นั่นก็หมาขาว
มาแม่นหมาขาวอันนี้พันปุกปุย
พระอุ้มหมาซี่อุ้มแมว
เอ้ย
บังโล
พี่ปอบ
อยาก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 
หลวงพ่อลงมาเบิ่ง สื่อหัวอยู่หันมาเบิ่งแล้ว
พี่ปอบอยาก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 พี่ปอบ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 
ลงมา ลงมาเบิ่งแบบหลวงพ่อแล้วเร็ว
ทีนี้จะได้แล้วครับหลวงพ่อ
เอ๊ะจะได้ต้องกูกับเพราะปัดมาเป็นหมาเนี่ยเหรอ
ไปเบิ่งดูน่ะนะว่าเป็นอหย่างนะนะ
บ่ได้แล้วแบบนี้บ่ได้เด็ดขาด
เป็นจังไหนหลวงพ่อ
ต้องเอาไปปัว
ไปปัวบ่ครับ
ปัวจ้า
บัวแพ้วธิดาวะ
อ่าก็เทวา
ต้อง
แพ้ธิดา เป็นแพ้ธิดาบ่วะ
การแบบนี้เจ้าเป็นญาติโยมมันญาติญาติไม่เห็น
แพ้ธิดาโอ้มามามาเดี๋ยวหลังจากบาทได้มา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 
โอ้ย ตาแม่
เออ
หัวเมียว่าน่ะว่าเขาเห็นที่หยังน่ะนะ
เออ หมวกกูจะใส่ละชูบัง
โอ้
โอ้
ยเป็นเดาขากเดาแดงเนาะผีกินมึงเลย
ย เมซี่ถามมึงก็เมซี่
ใช่ค่ะเมีย
เมซี่ถามมึง
หัวเมียบอกว่าเขาเห็นที่หยังน่ะนะ
หมู่เมียเบิร์ดส่วนสุยะ
มันเป็นจังไร
มีแห้งดีดี
โอ้ย
เนี่ยอย่าเข้าไป
ไปยัง
ไปเห็นไปแล้ว
โอ้ยนี่ก็เป็นบ้าน้ำพระบ้านนี่
โอ๊ยมาท่านบ่อยท่านขีดมึงเลย
โยมเอ๋ย
เป็นไหนครับหลวงพ่อ
เว้าอยู่นี่หมูทุเจ้าสิมาบวชอยู่วัดอยู่วาอีดีเดียว
มาอยู่วัดครับมาอาศัยอยู่วัดครับผม
เว้าอยู่นี่เลย
แมนครับ
แต่มามาอยู่กับพ่อบาจักเม็ดดิโยม
ครับผม
เหมียนอยู่ไฟแนน
เมมอยู่ไฟแนนซ์
ศาลาอยู่กับธกส
โอ้ย
ฝากเนี่ยฝากเนี่ย
สองอย่างละสิครับ
ที่ดินอยู่กับผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ
แจ้งรายละเอียดเพิ่นไป
แจ้งไปเบิดทุกอย่างแล้ว
จ้าเออค่ะจ้า
เอาที่ไหนครับบ้าง
แต่ว่าบันบะอันนี้มันเสียมาอยู่อีหลี
เสียมาอยู่อีกนะครับ
แต่ว่ามาอยู่อีหลี
อายุกับอยู่ แต่ว่าหม่องนี้ อัตมาคาง หูจักบ่เข้ามาอัตมาคาง
ข้างอย่าง
ข้างบักผีบ้าเฮ็ดเมื่อกี้นี่ล่ะ
อ๋อ
มันบ่แล้วฉะนั้นแล้ว
ท่านบ่ได้เอาลงดูว่าได้เป็นเด็ดขาด
ขันบ่เอาลงอยู่บ่ได้เด็ดขาด
พระยังไม่เป็นงานบ้านพระพร้อมก็มาจริงบ้านนี่
อยู่หลุดเด้อโยมเอ้ย
เอาเขาจะไปไงงานบ้าน
ฝากเลยเนาะ